เอ็ม จี รุ่งเจริญสาขาเทพรักษ์สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บไม่ทราบว่าวันนี้ลูกค้ามาติดต่อเรื่องอะไรครับได้
อ๋อพอดีมาดูรถครับ
แล้วลูกค้าได้นัดเซลล์ท่านไหนไว้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้นัดครับ
โอเคครับเดี๋ยวอาร์ตขอเป็นคนบริการนะครับวันนี้เชิญด้านนี้เลยครับ
ครับผม ครับ
เชิญนั่งได้เลยครับ ไม่ทราบว่าลูกค้ารับเป็นน้ำอะไรดีครับน้ำเปล่าหรือว่าน้ำหวานดีครับ
เออเป็นน้ำเปล่าครับ
รอสักครู่นะครับ
ครับ
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตนั่งนะครับ
ครับ ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมชื่อวรกันต์ทองสุขนะครับ
ครับ
เป็นที่ปรึกษาการขายของ เอ็ม จี รุ่งเจริญสาขาเทพรักษ์นะครับผม อาขออนุญาตสอบถามนะครับคุณลูกค้าชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ตครับ
โอเคครับไม่ทราบว่าคุณอาร์ตดูรถเป็นรถแบบไหนอยู่ครับ
ว่าจะมาดูรถเอ่อเป็นรถครอบครัวครับ
อ๋อถ้างั้นผมขอแนะนำเป็น เอ็ม จี แซด เอส นะครับเดี๋ยวเชิญดูที่รถได้เลยนะครับผม
ครับผม ครับ
ผมนี่ก็จะเป็น เอ็ม จี แซด เอส ของเรานะครับ ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้านะครับสีดำเงานะครับขอบก็จะเป็นสีโครเมียมครับจะมีขนาดที่ใหญ่ครับลูกค้าก็จะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีครับผมต่อมาก็จะเป็นไฟหน้าครับไฟหน้าของเราจะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector ครับผมเขาจะช่วยส่องแสงสว่างในตอนกลางวันได้มากขึ้นครับผมจะทำให้เห็นพื้นที่ข้างหน้าได้ชัดเจนครับผมแล้วก็จะมี Daytime Running Light ด้วยนะครับช่วยในการส่องแสงสว่างในตอนกลางวันครับผมต่อมาด้านข้างครับก็จะเป็นล้อครับผมลูกค้า อันนี้จะเป็นล้อ ขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นสีทูโทนครับผม เขาก็จะช่วยในการเกาะถนนมากขึ้นหนึบขึ้นครับผมไซส์ยางขอบสิบเจ็ดเนี่ยครับผม ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับเขาก็จะช่วยในเรื่องของการดูสิ่งกีดขวางด้านข้างก็จะช่วยในการขับขี่ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านบนนะครับของเราก็จะเป็นหลังคาซันรูฟครับผมหลังคาซันรูฟของเราเนี่ยจะเป็นกระจกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวหลังคาเลยนะครับก็จะสามารถเปิดระบายอากาศได้เปิดระบายกลิ่นอับอะไรอย่างนี้ได้ครับผม
ครับผม
เชิญชมภายในนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเชิญนั่งเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับภายในของเรานะครับจะเป็นหนังสีทูโทนนะครับจะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับ
ครับผม
พวงมาลัยนะครับจะเป็นมัลติฟังก์ชันครับผมฝั่งด้านซ้ายนะครับจะควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับที่เป็นจอสิบนิ้วนะครับผมส่วนด้านขวาจะควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอดิจิตอลนะครับขนาดเจ็ดนิ้ว หน้าจอเนี่ยครับก็จะสามารถเช็คสถานะลมยางครับผมเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้ครับผมส่วนเบาะของเรานะครับจะเป็นปรับไฟฟ้าหกทิศทางครับผมลูกค้าขับรถเดินทางอาจจะเมื่อยก็สามารถปรับได้นะครับทั้งหกทิศทางก็ปรับ
ครับผม
ตามที่เราสะดวกเลยนะครับ ต่อมาครับเรื่องของการเติมลมยางนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลเลยครับ เราก็จะมีแผ่นสติกเกอร์ติดไว้บอกให้ตรงนี้เลยครับผม ว่าถ้านั่งกี่คนควรเติมเท่าไหร่ครับผมอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเชิญนั่งด้านในเลยครับ
ครับผม
ครับผมขออนุญาตนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีช่องเอกสารเก็บเอกสารให้ทั้งหมดสองช่องนะครับผม แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ทั้งหมดสองช่องเผื่อคุณลูกค้าเดินทาง ระหว่างแบตหมดก็สามารถชาร์จแบตได้ทั้งหมดสองเครื่องนะครับ
ครับผม
ส่วนตรงเบาะนี้นะครับ เราจะมีจุดล็อกเข็มขัดนิรภัยให้ถึงสาม สามจุดด้วยกันครับผม แล้วก็จะมีจุด ไอโซฟิก ให้สองจุดครับสำหรับลูกค้าที่ อาจจะมีลูกเด็กเล็กแดงนะครับ ก็สามารถใส่คาร์ซีทได้ทั้งหมดสองจุดด้วยกันครับผม มาต่อที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับ ไฟท้ายของเรานะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี ครับลูกค้ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยสามจุดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องด้านหลังนะครับเขาก็จะภาพของกล้องถอยหลังนะครับ ก็จะแสดงแสดงอยู่ที่หน้าจอ display ขนาดสิบนิ้วอยู่ที่ด้านหน้าครับผม ส่วนการเปิดฝาท้ายนะครับ เราก็จับมาที่ตัวโลโก้ เอ็ม จี อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ดึงขึ้นได้เลยครับ ปึ๊บ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ เราก็จะมีไฟส่องสว่างในตอนกลางคืนให้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังของเรานะครับ สามารถพับได้เป็นแบบ สี่สิบ หกสิบ ครับผม ถ้าเราสามารถเราก็สามารถเก็บของได้ครับ แล้วก็จะมีคนนั่งได้ด้วยอีกหนึ่งที่ครับผม และส่วนพื้นด้านนี้นะครับ เราก็สามารถปรับลงไปให้ลึกกว่าเดิมนะครับ เราก็จะเก็บของได้มากยิ่งขึ้นครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะครับ
ครับผมอืม
เชิญคุณลูกค้านั่งเบาะฝั่งคนนั่งนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งฝั่งโน้นนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตนั่งนะครับ ครับผมภายในห้องโดยสารของเรานะครับ ก็จะมีจุดถุงลมทั้งหมดหกจุดนะครับ ก็จะมีคู่หน้านะครับสองจุด แล้วก็มีม่านด้านข้างสองจุด แล้วก็ตรงเสา เอ อีกสองจุดนะครับผม
ครับผม
ต่อมาก็จะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์ของเราจะเป็นเกียร์ ซี วี ที แปด speed นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ เบรกนะครับ เราก็จะให้เบรกเบรกมือไฟฟ้าไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมี auto brake hold ให้ด้วย ในส่วนของซันรูฟนะครับ ก็จะสามารถระบายความร้อน ก็สามารถระบายกลิ่นอับได้ครับผม ครับผม ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ของเราก็จะมีระบบ iSmart ด้วยครับผม ระบบ iSmart ของเรานะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ สาม ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ หนึ่ง สามารถสั่งการได้โดยการผ่านหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางที่ สอง ก็สามารถสั่งการด้วยการใช้เสียงครับผม ช่องทางที่ สาม ก็จะเป็นการสั่งงานโดยการใช้แอปพลิเคชันครับผม เปิดฝากระโปรงของเรานะครับ ก็จะดูได้จากโลโก้ เอ็ม จี ครับผม ก็จะอยู่ด้านระหว่างกลางของโลโก้นะครับ ให้เราปัดไปทางขวาครับผม แล้วก็สามารถเปิดได้เลยครับ ก้านก้านทำฝากระโปรงเราก็เอามาใส่ที่รูตรงนี้เลยครับผม เครื่องยนต์ของเรานะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ
ครับผม
น้ำมันเชื้อเพลิงของเรานะครับ จะรองรับน้ำมันเบนซินได้สูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับ การรับประกันตัวรถของเรานะครับ จะอยู่ที่ สี่ ปีนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ จะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเหมือนกันครับผม อ่า ลูกค้าโอเคไหมครับ เดี๋ยวอาร์ตขออนุญาตปิดฝากระโปรงเลยนะครับ วันนี้ลูกค้าพอจะมีเวลาไปเทสรถด้วยกันไหมครับ
ได้ครับผมมีเวลาอยู่ครับผม
โอเคครับ เชิญเลยครับ
ครับ